งั้นเหรอเฮ้ยหนู
แต่เป็นเต้นแบบ
แต่หนูไม่เห็นเลยอ่ะพี่อ๋องจริงๆ
เต้นท่าล่างอยู่ตรงนี้จร
จริงเหรอ
จ้า
ิงๆ
จ๋า
น้องต่อถามว่าพี่เมื่อไหร่พี่จ๊ะเขาจะเข้าท่อนฮุกอะบอกก็นี่เลยทั้งเพลง ทั้งเพลงเลย
ต่อเพลงนี้นะคะฝากต่อเล่นใน
มีเท่านี้ ต่อ
TikTok ด้วยนะลูกฝากทุกคนเลยเล่นใน TikTok ด้วยนะคะ
ไม่แต่ดีจริงๆอ่ะ
เห็นไหมเท่านี้เลยจบแล้วลูก
เฮ้ย
เพลงมีเท่านี้เลยลูก
ไม่ต้องไม่ลืมเนื้อแน่ๆ
ใช่ไหม
โอ้ผมว่า
ต่อลองร้องซิลองร้องซิมกรากุมภา
อ่ะ มกรา
มกรากุมภา
เฮ้ยต่อไม่ได้นะต่อไม่ได้นะต่อต้องสูงกว่านี้อีกนิดนึงมกรากุมภา
แล้ว อ่ะ
มกรากุมภา
มีนามีนา
ฮะ
มีนา
มีนา
ยังไม่ถึง
มีนาเมษา
มีนาไหมมีนาไหมที่บ้านอ่ะ
เอากราฟกราฟ กราฟ
กับมีนะมีนา
กับ
เอาลองเอาลองลอง
มีนา
มีนาเมษา
เมษา
มีนาเมษา
นั่งสั่นนิดนึง
เฮ้ยพี่ น้องๆน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้
สุดยอดเลยร้องเพลงพี่ได้ขนาดนี้ ฝากแฟนคลับน้องๆด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้เพลง12ของจ๊ะด้วยนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ฝากแฟนคลับน้องๆเมตตาจ๊ะด้วยนะคะคุณ
จ้า
จ๊ะ
ไม่อยากฟังหยิ่นกับวอร้องหรอถึงเดือนไหนแล้วเมื่อกี้
ใช่เห็นอยู่
เมษาเม
เมษ
มีคนบอกว่าอยากให้หยิ่นกับวอ
ษาเมษา
า
ร้อง
อุ้ยอันนี้
อ่ะต่อ
เม
ตัวยง
จากเดือน
ษาพฤษภามิถุนากรกฎา
เลยครับ
ไปวอไปวอแว
อ่ะ
เมษาพฤษภา
ไปไป
เมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
เอายิน
นี่ นี่ ตัวพีคเลยลูกพีคเลย
ผมต้องพีคเลย
สิงหากันยา สิงหากันยาอย่างนี้เลยลูกลองอ่ะ
ยิน
ยินแล้วยิน
1 2 3
ส่งสองสาม
สิงหากันยา
โอ้ยอันนี้ว่าพีคแล้วตุลา
ว้าว
ได้ได้
วนไหมวน
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
พฤศจิกา
สิงหากันยาตุลา
พฤศจิกา
พี่อ้นปิดให้น้องเขาหน่อยปิดให้หน่อย
พฤศจิกา
ไม่ยินทำได้ยินทำได้เชื่อพี่
ยินยินยิน
ยินทำได้
ยินทำได้
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาใช่ป่าวะใช่ป่าวะ
เฮ้ยพี่หนูว่าพอเหอะสงสารน้องๆอ่ะ
ไม่แล้วใจคอหนูจะทำมาหากินด้วยเพลงนี้จนถึงเดือนธันวาเลยเหรอ
เอาจริงๆนะเพลงนี้ตั้งใจจะหาทำมาหากินยันตลอดชีวิตเลย
โอ้ โอ้ง่าย
จริงๆคันหูทำมาหากินมา10 กว่าปีแล้วเพลงนี้ขอต่ออีกสัก10 กว่าปีนะคะทุกคนค่ะแต่วันนี้ไม่ใช่มีคอนเสิร์ตหนูอย่างเดียว
อู้ตาย
จ้า
เดี๋ยวมีน้องๆมาโชว์ด้วยใครหายไปคะตรงนั้น
ฮะ
ไม่ใช่เบิ้ลนะคะ
เบิ้ลไปไหน
เบิ้ลไปไหนก่อน
ไม่ใช่เบิ้ลนะคะ